สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Healthy Beauty สำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้อยู่ท่ามกลางแสงแดดนะคะ วันนี้แดดออกอากาศดีมากเลยนะ ปกติเราก็จะฝนตกนะคะ แล้วก็อากาศเย็นหนาว สำหรับคลิปนี้นะคะก็ จะมาพูดถึงนะคะไม่ใช่เรื่องของอากาศ <laughs> แต่จะมาพูดถึงเรื่องของการทำงานที่ประเทศเบลเยียมนะคะ ว่าถ้าเรามาอยู่ที่ประเทศเบลเยียมแล้วเนี่ยเราจะทำงานอะไรดีนะคะ อาชีพไหนที่เหมาะกับเรานะคะ แล้วก็เงินเดือนเท่าไหร่นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดคร่าวๆนะคะ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆ หรือว่าน้องๆที่กำลังจะเดินทางมาที่ประเทศเบลเยียมนะคะ จะได้มีไอเดียเนาะแล้วเนี่ยจบบัญชีปริญญาตรีมานะคะ แต่ว่าเรามาเทียบที่เบลเยียมแล้วเนี่ยมันเทียบไม่ได้นะคะ มันต้องไปเรียนใหม่นะก็ก็ใช้เวลา สี่ ปีนะคะ เราก็เลยอะไม่เรียนละบัญชีไม่ทำบัญชีแล้วนะคะ ไปเรียนอย่างอื่นดีกว่าที่มันได้ทำงานเร็วได้เงินดีด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีอาชีพมาให้เพื่อนๆได้ลองเลือกดูกันนะคะ ว่าอาชีพไหนที่ เหมาะกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เป็นอาชีพที่แบบว่าไม่ถึงกับว่าต้องเรียนยากนะคะมาสำหรับอาชีพแรกนะคะ นั่นก็คืออาชีพพนักงานทำความสะอาดนะคะ คนทำความสะอาดเนี่ยคือไม่ต้องเรียนรู้ภาษาอะไรมากมายเนาะเป็นอาชีพที่ง่ายมากนะคะคือไปสมัครงานแล้วก็ทำงานได้เลยนะคะ แต่ว่าเงินเดือนก็จะน้อยนิดนึงนะคะ คนทำความสะอาดก็อยู่ที่ประมาณ แปด ยูโรนะคะต่อชั่วโมงนะแล้วก็มีค่าอาหารให้ด้วยนะคะ มีค่าอาหารค่ารถ ค่ารถก็แล้วแต่บางบริษัท บางบริษัทก็มีค่ารถให้ บางบริษัทก็ไม่มีนะคะ เอ่อแล้วก็คนทำความสะอาดเนี่ยก็จะทำทั้งบ้านนะคะ แล้วก็มีทั้งบ้านพักคนชรา แล้วก็มีทำความสะอาดที่โรงพยาบาลนะคะ หรือว่าโรงเรียนนะคะ หรือว่าออฟฟิศนะคะต่างๆพนักงานทำความสะอาดเป็นอาชีพที่ง่าย ๆนะคะ คือสมัครงานแล้วก็ทำงานได้เลยเนาะ ต่อมานะคะอาชีพต่อมานั่นก็คือผู้ช่วยกุ๊กนะคะ ก็แล้วแต่ว่าอยากจะทำ ในร้านอาหารนะคะ หรือว่าอยากจะอยู่ใน ทำอาหารในบ้านพักคนชราหรือว่าที่โรงพยาบาล ตรงนี้ก็จะมีการเรียนนะคะ มีการเรียนทั้งเรียนทั้งภาษานะคะ ต้องเข้าใจภาษา แล้วก็มีการทั้งฝึกงานด้วยนะคะ ฝึกงานในเรื่องของการทำอาหาร ตัวนี้ก็จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่ก็ไม่ถึงกับว่าจะสูงมากนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณสัก สิบ ยูโรนะคะ ประมาณนี้นะ ประมาณ สิบ ยูโรนะคะ ต่อต่อชั่วโมงนะคะ ก็พอดีเรารู้จักนะคะพนักเพื่อนคนหนึ่งที่ทำงานที่ที่บ้านพักคนชรานะคะเขาก็ได้อยู่ที่ประมาณสัก สิบ ยูโรนะคะ ก็มีค่าอาหารให้นะคะ แล้วก็มีค่ารถให้นะ แล้วก็คือเราสามารถกินได้นะคะ <laughs> แล้วก็ชิมได้อาหารที่เราทำนะคะ สำหรับอาชีพต่อมานะคะนั่นก็คือโลจิสติกนะคะนั่นหรือว่าเป็น คนที่ช่วยนะคะผู้สูงอายุหรือว่าที่อยู่ในบ้านพักนะคะในการทำอาหารเช้านะคะหรือว่าเป็นการเสิร์ฟอาหารนะคะเสิร์ฟ พวก ซุปนะคะพวกกาแฟอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าโลจิสติกก็จะเป็นการทำขนมปังนะคะทาขนมปังใส่พวกเนยพวก เอ่อพวกแยมอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ แล้วก็ป้อนนะคะ ป้อนผู้สูงอายุ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็พิการเขากินเองไม่ได้นะคะ ตัวนี้คือเขาเรียกว่าโลจิสติกเนาะ บางทีเราก็อธิบายไม่ถูกเพราะว่าที่เมืองไทยเรามันไม่รู้ว่ามันมีอาชีพนี้หรือเปล่านะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้นบางทีมันก็อธิบายยากนะคะ เราก็เรียกว่าโลจิสติกไปแล้วกันเนาะ อ่ะ ก็สำหรับอาชีพโลจิสติกนี้นะคะ ก็เป็นการมีการเรียนนะคะ มีการเรียน มีการฝึกงานเพิ่มเติม แล้วก็ภาษาก็ต้องได้ ได้ได้ภาษาก็ต้องได้ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ต้องเข้าใจต้องรู้เรื่องว่าเอ่อคนแก่เขาต้องการอะไรนะคะ เขากินอะไรกินยังไง ใส่นมใส่น้ำตาลอะไรเงี้ย เรื่องภาษาเนเธอร์แลนด์ก็คือจะสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณเลเวลที่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ก็คือต้องจบประมาณเลเวลที่สี่ แล้วก็มีการฝึกงานนะคะ มีการเรียนด้วยนะคะ เพราะว่าคนที่มีใบวุฒินะคะสำหรับโลจิสติกเนี่ยก็จะได้มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็สำหรับรายได้ตรงนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณสักสิบยูโรถึงสิบเอ็ดยูโรนะคะ แล้วก็มีค่าอาหารนะคะ ให้แต่ละวันแล้วก็มีค่ารถนะคะ งานก็จะเบานิดนึงนะคะ ก็ไม่หนักเท่าไหร่เหมือนกับ ก็จะไม่หนักเหมือนกับคนทำความสะอาด แล้วก็ไม่หนักเหมือนกับพนักงานที่อยู่ในครัวนะคะ เพราะว่าในครัวนี้เขาต้องเดินตลอด ต้องทำ ต้องยืนตลอดนะคะ แต่ว่าโลจิสติกก็คือเราสามารถนั่งได้นะ เวลาป้อนข้าวป้อนอะไรแล้วก็เราสามารถนั่งนะคะ นั่ง นั่งคุยกับคนแก่ได้เนาะ สำหรับอาชีพต่อมานะคะ นั่นก็คืออาชีพผู้ช่วยพยาบาลนะคะ สำหรับผู้ช่วยพยาบาลก็เรียนแล้วก็ฝึกงานอยู่ที่หนึ่งปีครึ่งนะคะ สำหรับภาษาเบลเยียมนะคะ ก็ต้องอยู่ที่เลเวลที่สี่นะคะ เพราะฉะนั้นทั้งเรื่องของการเรียนภาษานะคะ ก็ประมาณหนึ่งปี แล้วก็เรียนผู้ช่วยพยาบาลอีกหนึ่งปีครึ่งก็ประมาณสองปีครึ่งประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่านานนานเหมือนกันเนาะ แต่ว่ามันก็โอเคนะสำหรับเงินเดือนนะคะ สำหรับผู้ช่วยพยาบาลก็จะเรียนรู้ในเรื่องของการพยาบาลนะคะ เกือบทั้งหมดนะ เกือบทั้งหมดนะคะ ก็จะมีเรียนรู้ในเรื่องของเอ่อร่างกายนะคะ อวัยวะต่างๆในร่างกาย แล้วก็ในเรื่องของตัวยานะคะ ตัวยาที่ใช้กินใช้ทานะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ทั้งเรื่องของการใช้เข็มฉีดยานะคะ มันก็จะมีบางตัวที่เราต้องฉีดนะคะ ให้กับผู้ป่วยนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของการเอ่อเคลื่อนไหวนะคะ การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุที่ช่วยตัวเองไม่ได้นะคะ เคลื่อนไหวไม่ได้ แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของการช่วยชีวิตนะคะ หรือว่าการทำ ซี พี อาร์ นะคะ เอ่ออันนี้คือคร่าวๆนะ จริงๆ ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของการเรียนในเรื่องของเอ่อผู้ช่วยพยาบาลทั้งหมดเป็นชั่วโมงก็พูดอธิบายไม่หมดนะคะ เพราะฉะนั้นคร่าวๆที่เราต้องเรียนรู้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณปีครึ่งนะคะ ก็ สำหรับหนึ่งปีครึ่งเนี่ยก็คือจะอยู่ในห้องเรียน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฝึกงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือเขาจะเน้นส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นในเรื่องของการฝึกงานมากกว่านะ คือเขาจะปล่อยให้เราเนี่ยไปฝึกงานในสถานที่จริงนะคะ คือในห้องเรียนก็จะฝึกแค่ทฤษฎีนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ให้เราไปอยู่ในสถานที่จริงนะคะ อันนี้คือดีมากเลยนะที่เบลเยียม เราทำอาชีพนี้อยู่นะผู้ช่วยพยาบาล คือเรายังเรียนไม่จบพยาบาลนะคะ เนื่องจากว่าเราต้องทำงานหาเงินก่อนนะคะ พอได้เงินใช้หนี้หมดแล้วเนี่ยเราถึงจะไปเรียนพยาบาลต่อเนาะ ที่เบลเยียมเนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งนะ คือเราสามารถเรียนได้ตลอดนะคะ คือไม่จำกัดว่าเฮ้ยคุณอายุ สี่สิบ อายุ ห้าสิบ แล้วเนี่ยห้ามเรียน เขาไม่ได้จำกัดนะคะ คือเราสามารถเรียนได้ตลอดเลย สี่สิบ ห้าสิบ ก็เรียนพยาบาลได้นะคะ สำหรับเงินเดือนคร่าวๆนะคะของเอ่อ เอ่อผู้ช่วยพยาบาลนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณตกเดือนละนะคะ เดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย ยูโรนะคะ อันนี้คือ full time นะ หนึ่งพันแปดร้อย ยูโรนะคะ ถึง สองพัน ยูโร ถ้าหากว่าเราทำงานในช่วงตอนกลางคืนนะคะ ช่วงตอนเย็นๆ จนถึงประมาณ สองทุ่มถึง สี่ทุ่มเนี่ย เราก็จะได้โบนัสเพิ่มนะคะ ก็ ก็เยอะมากนะ คือปกติก็จะได้ หนึ่งพันแปดร้อย ยูโรนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราทำตอนเย็นเยอะ เราก็จะได้ถึง สองพัน ยูโรนะคะ ก็ลองคูณกันดูว่า สองพัน ยูโรนะคะ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนาะ ก็คร่าวๆก็เกือบประมาณสัก เกือบประมาณสัก เจ็ดแปดหมื่นไหม อืม มันก็แล้วแต่อัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ก็ประมาณนี้แหละ ก็เยอะมากนะ แล้วก็ไหนจะทั้งเป็นเงินท่องเที่ยวอีกนะคะ ที่เขาให้ปีละเป็นแสนนะคะ แล้วก็ยังมีโบนัสอีกสิ้นปีนะคะอันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ สี่ห้าหมื่นนะคะ แล้วก็มีทั้งเอ่อถ้าหากว่าเราไม่สบายนะคะ ก็มีค่ารักษาพยาบาลนะคะ แล้วก็เป็นเงินเดือนด้วยนะ คือถ้าหากว่าเราไม่สบายหรือว่าเราพักผ่อนเราลาลาลาพักร้อนก็จ่ายเงินเดือนเต็มปกตินะคะ อันนี้คือเป็น สวัสดิการของเอ่อผู้ช่วยพยาบาลนะคะ ก็น่าสนใจมากนะก็อาชีพต่อมาคืออาชีพพยาบาลนะคะ ที่เรากำลังเรียนอยู่นะ แต่ว่าคือเรา drop ไปนะคะคือเราหยุดนะคะ ก็เพราะว่าเราต้องทำงานนะคะ ต้องต้องทำงานหาเงินใช้หนี้ก่อน <laughs> เราถึงจะไปเรียนต่อนะคะ นี่คืออาชีพพยาบาล พยาบาลก็มี สาม ปีแล้วก็ สี่ ปีนะคะ คือ สาม ปีก็โอเคแล้วนะ สี่ ปีก็จะเป็นก็จะมีรายได้สูงขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ว่า สาม ปีก็โอเคแหละ เงินเดือนเยอะมากนะ พยาบาล ก็สำหรับพยาบาลนะคะ ก็อยู่ที่ สองพัน นะคะ จนถึง สองพันสองร้อย นะคะ ถึง สองพันสี่ร้อย อันนี้ก็แล้วแต่ คือมันจะมีหลายระดับนะคะ ว่าเราอยู่ที่เอ่อว่าเราทำงานเวลานะคะ หรือว่าทำงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าทำงานช่วงเย็นนะคะ ก็ ระดับเงินเดือนก็จะต่างกันออกไปนะคะแต่ว่าพยาบาลนี่เป็นอาชีพที่แบบว่าต้องมีความรับผิดชอบสูงนะคะมีการเสี่ยงสูงถ้าหากว่าเราทำอะไรผิดนะคะหรือว่าฉีดยาผิดหรือว่าให้ยาผิดนะคะอันนี้ก็มีโทษนะคะ แต่ว่าเงินเดือนก็เยอะเหมือนกันอันนี้ก็เป็นอาชีพคร่าวๆนะคะเป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆอ่ะแถมอีกอาชีพหนึ่งแล้วกันนะคะนั่นก็คืออาชีพทำเล็บนะคะคือด้วยความที่เราสามารถตัดได้เฉพาะเล็บมือนะคะเล็บเท้าหรือว่าทาเล็บอะไรเงี้ยเรา ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะถึงจะทำได้คือเราไม่สามารถตัดเล็บเท้าได้นะคือถ้าว่าเราตัดให้แบบว่าญาติญาติเราอะได้อยู่นะคะแต่ถ้าว่าที่ทำงานเนี่ยคือต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะเพราะว่าเขาจะเน้นมากในเรื่องของเอ่อความสะอาดแล้วก็เอ่อ การป้องกันในเรื่องของการเอ่อเกิดโรคติดต่อนะคะในเรื่องของการตัดเล็บอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคนที่จะตัดเล็บเท้าได้นะคะก็ต้องมีการเรียนนะคะแล้วก็มีการฝึกงานนะคะพนักงานทำทำเล็บนะคะเล็บเท้าอะไรเงี้ยตกอยู่ที่ประมาณชั่วโมงละยี่สิบยูโรอันนี้คือเยอะมากนะคะ ก็ต้องมีการเรียนรู้นะคะแล้วก็มีการฝึกงานนะคะตัวนี้แต่ว่าเป็นอาชีพที่ ไม่รู้ว่าเราไม่ค่อยชอบนะคะคือว่าเราเพราะว่าเพราะว่ามันไม่ค่อยได้คุยกับใครนะคะเราก็เลยเบื่อๆเราก็ไม่ได้ทำอาชีพนี้นะคะเราก็ไปเรียนอย่างอื่นเนาะอ่ะ สำหรับอาชีพทั้งหมดนะคะก็จะประมาณนี้นะคะคร่าวๆที่แบบว่าเป็นอาชีพที่แบบว่าทำงานนะคะหางานง่ายแล้วก็เป็นอาชีพที่เอ่อไม่ต้องเสียเงินนะคะ อาชีพนี้เป็นอาชีพฟรีนะคะคือเราสามารถเรียนฟรีรัฐบาลเขาจ่ายให้หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหางานนะคะหรือว่ากำลังที่จะเดินทางมาที่ประเทศเบลเยียมจะได้มีแนวทางนะคะว่าเราจะทำงานอะไรดีนะคะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะเพื่อนๆคนไหนที่มีคำติชมนะคะหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวจะต้องไปเรียนต่อพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ